ถึงภาพรวมเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครับก็ วันนี้ก็ถือว่า จบสิ้นการแข่งขันนะครับจบความเป็นเจ้าภาพของประเทศไทย แล้วก็ต้องแสดงความยินดีกับ แชมป์ Thailand Open คนใหม่นะครับคุณสแลมโควา จากสโลวาเกียนะครับ ก็ถือว่าเป็นการหักปากกาเซียนพลิกล็อกหมดเลยเนี่ย แชมป์เก่านะฮะแชมป์เก่าตั้งแต่ยัสเตมกาปี 2019 ก็มาไม่ถึงรอบชิง นะครับแมกดาลีเนตแชมป์ 2023 ก็ไม่ถึง ก็เลยกลายเป็นว่ามืออันดับ 102 ชิงกับ 99 นะครับแต่ว่าเกมก็สนุกมากก็ต้องยินดีนะครับสแลมโควาเนี่ยเขาก็อยู่ในวงการกีฬาเทนนิสมาก็ 10 กว่าปีไม่เคยได้แชมป์ เนี่ยเป็นครั้งแรกในชีวิต ที่มาได้แชมป์ที่ ประเทศไทยนะครับเมื่อกี้พอดีผมนั่งอยู่กับบาบาร่าแชมป์วิมเบิลดันปีล่าสุด ปรากฏว่าเขาเป็นเพื่อนกัน ตั้งแต่เด็กๆแล้วก็แข่งเทนนิสด้วยกันมาตลอดเพราะเมื่อก่อนเช็กกับสโลวักเนี่ยเหมือนเป็นประเทศเดียวกัน เขาก็คุ้นเคยเขาก็เลยเล่าให้ผมฟังว่า เพื่อนเขาเนี่ยสแลมโควาไม่เคยได้แชมป์ดังนั้นการที่ได้แชมป์ที่ประเทศไทยเนี่ย ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เขาดีใจมากที่สุดในชีวิตนะครับก็ยินดีกับแชมป์แล้วก็รองแชมป์จากเยอรมัน นะครับก็ไม่เคยมาแข่งที่ประเทศไทยเหมือนกันนะครับผมก็คิดว่าภาพรวมการแข่งขันก็ถือว่าเรา ประสบความสำเร็จนะครับเพราะดูวันนี้นัดชิงเนี่ย ก็ถือว่าอินเตอร์ดูอินเตอร์มากๆเลยดูเหมือนกับมีความเป็นสากล ดูดีอ่ะนะทำให้ภาพลักษณ์ ของวงการกีฬาของประเทศไทยเนี่ยได้รับการยอมรับแล้วก็ตลอดระยะเวลาอาทิตย์หนึ่งเนื่องจากปีนี้มาจัดเดือนกันยาก็เป็นฤดูฝน ก็เลยทำให้เราได้ประสบการณ์ว่าแข่งไปก็ฝนตกไปแข่งไปฝนตกไปแต่เราก็สามารถบริหารการจัดการแข่งขันได้ดีไม่มีอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นนะครับซึ่งทาง WTA เขาก็ชมเชย ประเทศไทยนะครับ ก็เสียดายนะครับว่านักเทนนิสไทยเนี่ย ก็ผ่านเข้ารอบเมนอถึง3ท่านแต่ว่าเราก็ไปหยุดได้แค่รอบ2จริงๆลงเข้าก็เกือบไปแล้วนะก็ชนะเซตแรกแล้วแหมเสียดายเซตที่3เห็นพระดอนบอกว่าพอดีเป็นตะคริวนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับโอกาสหน้า ก็ว่ากันใหม่แต่อย่างน้อยนักเทนนิสไทยก็ได้ประสบการณ์นะครับฉะนั้นผมคิดว่าภาพรวมการจัดการแข่งขันก็ถือว่าประสบความสำเร็จ นะครับเป็นการประชาสัมพันธ์ประเทศ แล้วก็นักกีฬาเทนนิสทั่วโลกที่มาอยู่ที่นี่ก็ประทับใจ นะครับหลายๆคนเนี่ยพอตกรอบแล้วก็ยังไม่กลับนะปกติตกรอบเขาจะกลับกันนี่ก็อยู่กันต่อกันแทบจะทุกคนเลยก็ถือโอกาสได้พักผ่อนได้เที่ยวเมืองไทยซึ่งอันนี้แหละครับคือประโยชน์ที่เราอยากให้ เทนนิสไทยแลนด์โอเพ่นเป็นตัวแทนในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ความเป็นเมืองท่องเที่ยวของประเทศไทยให้ทั่วโลกรู้จักนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้ให้การสนับสนุนทุกท่านเลยที่ทำให้เกิด Thailand Open ในวันนี้นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณ แฟนๆเทนนิสชาวไทยชาวต่างประเทศ ที่ได้ให้การสนับสนุนนะครับเราก็พยายามที่จะให้มีกีฬาดีๆเกิดขึ้นที่ประเทศไทยนะครับเพื่อส่งเสริม นักกีฬาของประเทศในทุกๆประเภทกีฬานะครับโดยเฉพาะเทนนิสแล้วก็ต้องขอบคุณภราดรศรีชาพันธ์นะครับที่มาเป็น tournament director แล้วก็จัดงาน ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับก็เอาไว้เจอกันใหม่สำหรับ Thailand Open ปีถัดไปครับ
แนวทางหรือว่าโอกาสที่จะยกระดับทัวร์นาเมนต์ขึ้นไปสู่ 500 ครับ
ก
ทางการไทยต้องเตรียมตัวยังไงเพิ่มมาก
็ทาง WTA เขาก็เชิญชวนทางเรานะครับเขาก็เหมือนกับอยาก เขาก็อยากสนับสนุนเราอะนะครับแต่ว่าการขึ้นไประดับทัวร์นาเมนต์500เนี่ยมันก็มีกติกาเยอะ นะครับหนึ่งอย่างเงินรางวัลเนี่ยสมมุติอย่างปัจจุบันเนี่ยเป็นรายการ WTA 250 เงินรางวัลในการจัดก็ประมาณ10ล้านนี่ยกตัวอย่างนะแต่พอขึ้นไปถึง WTA 500เนี่ยเงินรางวัลจะขึ้นไปถึงประมาณ35ล้านนี่ยกตัวอย่างนะขึ้นไป3เท่า แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการจัดการอะไรก็แล้วแต่ฉะนั้นมันก็จะมีประเด็นในเรื่องของงบประมาณกับ2เรื่องสนาม อย่าง WTA 250เนี่ยเขาบอกสนามก็แค่ประมาณทัก 2,000 2,000 2,500 แต่พอไป 5,000 นี้ต้อง 5,000 ที่นั่งเลยนะครับฉะนั้นเขาก็บอกว่าเมืองไทยเนี่ยเรามีความสามารถในการจัดการแข่งขันฉะนั้นถ้าเกิดเราพร้อมเราก็ยื่นข้อเสนอไปได้ นะครับพร้อมในเรื่องสนามว่าอ้าวจะจัดที่เมืองหัวหินหรือเปล่า หรือจะไปภูเก็ตหรือจะเป็นกรุงเทพและก็2เนี่ยสนามจะใช้สนามที่ไหนนะครับ3งบประมาณในการจัดการแข่งขันเนี่ยไม่มีปัญหานะ แต่ว่ามาตรฐานในการจัดหรือความไว้วางใจความไว้เนื้อเชื่อใจที่เขามีต่อเราเนี่ยอันนี้เต็มร้อยไม่มีปัญหาขึ้นอยู่กับ โลจิสติกของเราโครงสร้างพื้นฐานเราพร้อมหรือไม่นะครับฉะนั้นก็พยายามนะครับที่จะลองพูดคุยกับเขาดู ถ้าได้500นี่ดีมากเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่ามือ1ถึงมือ30ของโลกเนี่ย ที่ไม่สามารถมาแข่งใน WTA 250เนี่ย นะครับเพราะถูกกำหนดเอาไว้ว่าคุณเก่งอยู่แล้วคุณอย่าลงมา แต่ถ้าเราเป็น500เนี่ยมือ1ถึงมือ30ของโลกก็มาได้อย่างวันนี้เห็นไหม แชมป์วิมเบิลดันปีล่าสุดบาบาร่าจากเช็กเนี่ยเขาอยากมาแข่งแต่บังเอิญเขาเป็นมืออันดับ11ของโลก เขาก็มาแข่งไม่ได้เนี่ยนี่ยกตัวอย่างเลยนะ ก็เลยทำให้เราพลาดโอกาสที่จะต้อนรับนักกีฬาเทนนิสระดับโลกฉะนั้นผมคิดว่าถ้ามาได้ถ้าเราได้500เนี่ยจะดีมากๆกับประเทศ โดยเฉพาะในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ประเทศ ในเรื่องของภาพลักษณ์มาตรฐานประเทศไทยหรือประชาสัมพันธ์เมืองท่องเที่ยว หรือโอกาสที่นักเทนนิสไทยหรือสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆเยาวชนที่อยากจะเป็นนักเทนนิสระดับโลกเนี่ย จะดีมากฉะนั้นก็ จะทำให้ดีที่สุดว่าจะได้หรือไม่ได้นะ
ถ้าเกิดหนูถามว่าสักคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ไหมคะแนวโน้มเผื่อให้แฟนกีฬาได้ชื่นใจหน่อยค่ะว่าแบบเอ้ยเราจะได้จัดไหมคะเห็นรายการใหญ่ระดับ 500
<laughs> เอา ว่าแทงกักแล้วกัน 50-50 แล้วกัน <laughs> ออกหัวก็ได้ออกก้อยก็ได้เลยนะแต่เข้าใจนะครับ ทุกท่านเนี่ยอยากให้เรามี500ผมดูสีหน้าดูแววตาดูความสนุกสนานอย่างวันนี้โอ้โหนั่งกันเต็มเลยเนี่ยงั้นถ้ามี500เนี่ยโอ้โหจะ 5,000 คนงี้นะ หรือถ้าเราไปจัดตามผมไม่ทราบอะจะเป็นหัวหินหรือเป็นภูเก็ตเนี่ย มันจะเป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์ประชาสัมพันธ์ประเทศไทยอย่างดีที่สุด นะครับเป็นหน้าเป็นตาของประเทศจริงๆนะครับก็อยากให้สำเร็จครับ
ความเหมาะสมในช่วงเวลาครับท่านประเมินไว้ช่วงไหน
อ๋อช่วงเวลานี้เรากำหนดไม่ได้เพราะ WTA เนี่ยเขาจะมีตารางของเขาเลยว่าสมมุติ250แข่งอาทิตย์ไหน500แข่งอาทิตย์ไหน 1,000 แข่งอาทิตย์ไหนห้ามซ้ำกัน เขาจะได้กระจายไป นะฉะนั้นเนี่ยตารางเนี่ยเป็นเรื่องทาง WTA กำหนดงั้นถ้าเราได้เขาจะเป็นคนบอกเราเองประเทศไทยได้ช่วงไหนช่วงไหน แต่ที่คุยกับเขาคร่าวๆเนี่ยเขามองไว้ ปลายตุลาเขามองไว้นะปลายตุลาคาบเกี่ยวต้นพฤศจิกายน นะครับแต่นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะว่าถ้าเราได้จัดนะครับ
ถ้างั้นถามถึงในปีหน้าหน่อยค่ะว่า กีฬาชาวไทยจะได้ดูเทนนิสรายการใหญ่อีกไหมคะเพราะว่าในช่วงเวลาถ้าสักประมาณมกรากุมภาเนี่ยเห็นว่าสิงคโปร์เขาได้ไปแล้ว แล้วก็เรายังจะมีอีเวนต์ไหมคะในช่วง
คือมกราเราคงไม่ได้จัดแล้วเพราะเราไปย้ายมกรามาจัดเดือนกันยานะฮะ ยกเว้นว่าถ้าเราได้500เนี่ยเราได้จัด แต่ถ้าเป็น250ไม่ได้จัดเพราะเรามันเหมือนกับไปเลื่อนมกรา25มาจัดกันยา24แต่ถ้าเป็น500เป็นทัวร์นาเมนต์ใหม่เลยก็จะไปได้ประมาณปลายตุลานะเท่าที่เขาบอกไว้นะครับฉะนั้นถ้าไม่ได้500ปีหน้าก็ไม่ได้ดูแล้ว ครับ
หมายถึงว่ารายการนี้ปีหน้าจะไม่มีครับ
ก็เพราะว่าเราไปเอาของปีหน้ามาจัดนี่แล้วไงเพราะจริงๆ
อ๋อหมายถึงช่วงปีใหม่
จะต้องปลายมกรา4จะต้องเป็นปลายมกรา25แต่เราเอามากันยา24ทำให้ปีนี้เราจัด2ครั้ง ครับ
งั้นห่วงเวลาถ้า500นี่คือเขาให้เราได้จนถึงช่วงไหนคะว่าจะรู้
คือ 500เนี่ยคร่าวๆนะถ้าเขาจะให้เรานะเขาจะให้เราประมาณปลายตุลาคม ครับ ก็รอฟังกันครับ ครับแต่ก็ถือว่าปีนี้เราทำได้ดี ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ